แกงค่ะ
บ้านคุณป้าก็ผัดเผ็ดปลาดุกนะ บ้าน
อันนี้อะไรอะ
ซอส
ซอส ฝาเขียว อันนี้อะไร
น้ำตาล
น้ำตาล ตามด้วย
น้ำปลานิดนึง ใส่ทุกอย่าง
น้ำปลา
ที่มี
ตามด้วย ซอสหอย ตามชอบเลย ตามด้วยอะไรอันนี้อะไร
ปลาดุก
เกิดมาไม่เคยเห็นเลยปลาดุก เฮ้ยมันต้องใช้มือแบบนั้น โอเคก็รอให้มันเดือด
ค่ะ
นี่เราจะไม่คนนะเดี๋ยวมันคาว
ไม่ค่ะ
มันไม่คาวหรอกเพราะมันเป็นฟิต ตามด้วย กระชายนะ
ฝาอยู่หลังบ้านไม่เป็นไรเราก็
อันนี้อะไรอ่ะใบมะกรูด ต้องใส่เยอะๆใบมะกรูดอ่ะ เดี๋ยวไปเอามาอีก เนาะ
เดี๋ยวใส่กะเพราเยอะๆก็ได้
เม็ดพริกไทยสด อร่อยดีนะ อันนี้เม็ดพริกไทย
หอมเนาะ
ใช่ โคตรหอมนะฮะตอนนี้ เฮ้ยแล้วนี่อะไรทีเด็ด
ตัดเอาดีไหม
ใส่
หั่นยากเลยตัดเอา
พริก เพิ่มสีพริกแดง ใส่เครื่องครบแล้วปิดไว้รอให้มันสุก หอมมากเลย
ฝาไป
ตามด้วย กระเพรา นี่ ใส่เยอะๆเลยจะได้อร่อย โอ้โห เครื่องแน่นขนาดนี้อร่อยแน่นอนมีแต่ผัก โอ้หอมเลยอ่ะ
หอมเหรอ
ใช่น่าจะเผ็ดร้อน
เต็มกระทะเลย เดี๋ยวผักมันก็ยุบเดี๋ยวร้อยมันยุบอ่ะ
ใช่ ปิดไว้ให้มันยุบก็ได้ ปิดไว้เหมือนเดิม สุกแล้วนี่เตรียมตักใส่หม้อเลย นี่เสร็จแล้วฮะใส่หม้อ นี่เสน่ห์ปลายจวักผัวรักผัวหลงนี่ เป็นไง อร่อยแน่นอนฮะ ไปไหนไม่รอดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกลัวอด เสร็จแล้ว
ล้างเลย ล้างกระทะนะ